มาดูกันข้อ ห้าถึงแปด ข้อแบบนี้ไม่ควรผิดนะเป็นข้อที่เราควรจะมาเก็บคะแนนนะคะ มาดูกันนะ
อันนี้นะ ค่ะ 높은 주간 잠이 춘춘 아침까지 평안하게
편하게 눕다,
ได้ไหม
눕다.
นุกตาแปลว่านอน
หนุตาแปลว่านอนแบบนอนลงอ่ะใช่ไหมนะคะ
นอนลงค่ะนอนเหยียดนอนเหยียดลงอ่ะแล้วก็
ทำแปลว่านอนแบบนอนจริงๆนะนอนหลับเลยนะ
ค่ะ
ซุนการคืออะไรคะ
ชุนการว่านอนลงชั่วขณะ
수
ในขณะที่ซุนการ
짧은 시 간.
ในช่วงเวลาที่เรานอนลงเนี่ยใช่ไหมซุนการในช่วงเวลานี้ในในวินาทีนี้นะคะในช่วงเวลาที่เรานอนลงเนี่ยชามีโซล
ค่ะ
솔 솔 잠이 오
โซล
ยังไงซุนโซนอ่ะอันนี้หนูหนูไม่รู้ซุนโซน
는
ทำทำได้ไหมทำ
คืออะไร
잠
การ
ชามกลางคืน
ทำการนอนกลางคืนคือพัม
อ่ะพาม
ทำคือการนอนจริงๆแบบทำมี่
เดี๋ยวนะ
แบบทำมี่โอ
ค่ะ
오 다
ดาอะไรอย่างเงี้ยแบบการนอนมาทำมือชาดา
잠 을 자다.
เช้ามือคือแปลว่าการแปลว่าหลับ
การนอน แปลว่าการนอนหลับมันเป็นคำนามของชาดานะคะนะแบบเกาหลีบอกชามี่โอดาการนอนมาก็คือแบบรู้สึกง่วงอะนะชามือชาดาคือนอนหลับอย่างเงี้ยนะคะโซลโซลคือแบบ
ค่ะ
편한 분위기
ซุน
แบบสบายสบายแบบโซลโซลแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบสบาย
예. 공 기가 엄청 편 안 한 게 분위 기.
อ๋อ
สบายอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าวินาทีที่เรานอนลงเนี่ยก็หลับได้แบบสบายสบายเลยหลับสบายสบายอาชิมกาจี
จีนกาจีตั้งแต่
ถึงถึงถึง
เอ่อ ถึงตอนถึงตอนตั้งถึงตอนเช้าอย่างอย่างสบาย
나 에게 뭐 잔 다.
นาฮากิก็สบายสบายใช่ไหมนะคะ
ค่ะ
นี่เขาจะเพิ่มมาหน่อยเนาะสมมตินะชันดานอนนะคะเขาไม่ได้บอกเราต้องรู้เองนะข้างหน้าเขามีคำว่าชำอยู่ใช่ไหมนะคะนี้
ค่ะ
ถ้าเป็นเราเนี่ยคิดว่าเป็นโฆษณาขายอะไรคะ เวีย
ที่นอนหมอนเตียง
ขายที่นอนขายหมอนเตียงผ้าห่มอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ผ้าห่มใช่ค่ะ
มาดูซิมีอะไรบ้างที่เป็นแบบนั้น มี
อ๋อ
수
สุน
ตอบ
건,
คืออะไรคะผ้า
ผ้าห่มเอ้ยผ้าผ้าผ้าขนหนู
ผ้าขนหนูใช่ไหมผ้าห่มคืออีบุล
이불,
มีไหม
ใช่ญี่ปุ่นไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะอ่ะสุกขายผ้าขนหนู
อ่าเตียง
ชิมแดเตียงไหม
อ่าเตียงหนูกาเลยค่ะ หนูกาเลยค่ะ
กาเลยใช่ไหมนะคะถ้า
หนูกาไว้ก่อนแล้วก็
เออถ้ามี
ค่ะ
พีเกก็อาจจะตอบได้เนาะนะคะถ้ามีหมอนแต่ไม่มี
베 개,
ค่ะ
หมอนเลยเนาะ
시 계,
ค่ะ นาฬิกา
ชิมบา
신발,
รองเท้า
เนาะชิมแดดน่าจะดีสุดแล้ว
อ่า
นะคะเพราะต้องหนุบตาด้วยใช่ไหมต้องนอนลงด้วยนะเนาะชินบาร์ก็อาจจะสบายได้นะแต่เราไม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
네, 잠,
ไม่ไม่เกี่ยวกับหนุบตาไม่เกี่ยวกับช้ำใช่ไหม
눕 다, 신발을 신 다,
นะคะ
ค่ะ
เนาะ
หนูต้องได้คนนี้อ่ะค่ะ
ข้อ ห้าถึงแปด ต้องเก็บคะแนนเนาะข้อหกนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนะคะชินชอนฮันเซโรเซโรเซโน ภูทำอบนึน คากยอก แล้วก็คาจกมูอิม ทันแซควันยอง
신선하다,
เดี๋ยวนะชิน
신선 한.
ชินชอนแปลว่าเออชินชอนนี้แปลว่าเดี๋ยวนะครู
เราเคยเห็นตอนนั้นแบบชินซอนอูยูชินฮันอูยูอะจำได้ไหมเมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนข้อ
마트 가 면은 막 신선 식품 막 이렇게 있거든 요.
5-8 เราเห็นแบบข้อนี้เหมือนกัน ชินแปลว่าอะไร
เออ
ปกติชินซอนฮันจะใช้
ความสดใสความสดใส
สดใหม่
ใหม่
สดใหม่
ใช่ค่ะสดใหม่
สดใหม่นะส่วนมากจะใช้กับจำได้ไหมข้อที่เราเรียนที่แล้วจะมีชินซอนฮันอูยูอะนะ
ผัก
우유,야, 야 채, 과 일,
นมที่สดใหม่อะเนาะ
นมค่ะ
ปกติชินซอนฮันจะเป็นอูยูยัดแช่ควาอีโคกีแซงซอนอะไรอย่างเงี้ยข้างหลังส่วนมาก
고 기,
ค่ะ
จะเป็นพวก
요리 재료,
ใช้กับสิ่งที่เราทำอาหารนะเนาะใน 재료ในที่นี้คือ 요리 재
ค่ะ
요리 재 료,
료 เนาะ นะคะ 재료 หมายถึงพวกแบบ material พวก
ค่ะ อุปกรณ์
วัสดุอุปกรณ์วัตถุดิบอะนะแต่ว่าในที่นี้เขาพูดถึงวัตถุดิบการทำอาหารเนาะ
อ่ะ ค่ะ
요리 แปลว่าอาหารนะคะการทำอาหารใช่ไหม 요리 재료 คือวัตถุดิบในการทำอาหารปกติชินซอนฮันมันใช้กับของพวกนี้อยู่แล้วนะนะคะชินซอนฮันใช้กับพวกปลาผักผลไม้เนื้อนมไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะใช้ชินซอนฮันเนาะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรารู้แล้วนะว่าตรงนี้ต้องเกี่ยวข้องกับอาหารนะเกี่ยวข้องกับอาหารมาดูช้อยนิดนึงเนาะอ่านแค่บรรทัดแรก
ค่ะ
สิ่งที่ขายอาหารได้อะหรือน่าจะเราไปกินข้าวได้หรืออะไรอย่างเงี้ยจะตอบข้อไหนได้บ้างหรืออันไหนตัดออกก่อนบ้าง
ตัดอึนแฮงอ่อนอันดับแรกอ่อนเลยค่ะ
ธนาคารไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมไม่มีอะไร
แต่ชักโซตัดออกไปเลยค่ะ
ซักปูก็ตัดออกเลยใช่ไหมไปซักผ้าไม่มี
세탁 서
ค่ะ
อะไรสะดวกเพราะเขาพูดถึง
แต่แต่มันก็ค่ะแต่บรรทัดที่สองมันก็บอกว่าคาจกมูอิมแปลว่าเหมือนประชุมเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
모 임,
โออิมคือการรวม
ค่ะ
모 이 다,
รวมรวมการรวมกัน
ก็ใช่ค่ะรวมกันหนูขอตอบข้อสองค่ะ
นัดรวม meeting ตอบข้อสองถูกต้องเนาะจริงๆแล้วถ้าข้อต่อมาก็ยังไม่สามารถตัด
ค่ะ
편의점 ได้นะเขาบอกว่า 부담 없는 가격
부담 없는 가격,
부 담 คือ
ใช่อันนั้นจะตัดไม่ได้แปลว่าเหมือนแปลจ่ายเงินไหมคะครู
ราคาที่ทำไม
다,
부담 คือแบบเป็นภาระ 부 담 없는
จ่ายชำระไหม
เป็นภาระนะ 부담 คือภาระนะคะ
ค่ะ โอเคภาระ
가 격 คือราคานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาบอกเป็นราคาที่ไม่เป็นภาระก็แปลว่า 싸다
싸다,
แปลว่าราคามันถูก 저렴하다
저렴하다,
저렴하다 กับ 싸다 แปลว่าถูกนะคะราคาที่ไม่ทำจริงๆแบบเวลาคนเกาหลีพูดว่า 부담 แบบ 부담스러워 부담스럽다 หมายถึงแบบรู้สึกแบบเป็นภาระรู้สึกเกรงใจคล้ายๆกับเกรงใจในภาษาไทยนะคะรู้สึกเกรงใจรู้สึกแบบ
อ่าครูด
불 편하 다,
เป็นภาระรู้สึกแบบเออพุนพยอนแฮอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไม่ค่อยสบายไม่สบายใจอ่ะนะคะเหมือนแบบ
ำอ่าอ่า
เวลามีคนแบบให้ของเราที่แพงมากๆแล้วเรารู้สึก
좀 비싼 선물 을
เออเราแบบเอ้ยไม่อยากรับเกรงใจรู้สึกแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกเนาะ
คือเราต้องพูดแบบว่าครูถ้าเกิดนะเขาให้แบบว่ามีของราคาเป็นกับเราแล้วเราแบบเกรงใจเราเราไม่อยากรับอะเราจะต้องพูดประโยคไหนที่แบบดูสุภาพ
부담 부담스러워요
음,
จริงๆ คนเกาหลีถ้าพูดจริงๆนะคะ
부담 스러워 요
부담스러워요 คือการอธิบายนะว่ารู้สึกแบบ
อ่า
รู้สึกแบบไม่สบายใจรู้สึกเกรงใจ แต่คนเกาหลีจะพูดว่า어 괜 찮아요 เวลาพูดจริงๆนะคะ어
อ่า
괜찮아요 너무 비싸요 อะไรเงี้ยเออไม่ต้องให้ก็ได้อะไรประมาณนั้นน่ะนะ
อ่า
그래 서 그런 비싼 선물 줄 때,
คะ เออ 뭘 요 อย่างเงี้ยอะไรเนี่ย
예, 비싼 선 물 줄 때 주는 사람이 이렇게 말해줘야 돼요. 어, 부담 갖지 말고 선물 받으세요. 이렇게 말해줘야지만 받는 사람이 편하게 받을 수 있어요.
อืม
แต่ว่าคนที่ให้ก็จะบอกว่าไม่ต้องรู้สึก부담อะนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจนะ
ค่ะ
รับไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 부담 갖지 말고 ไม่ไม่ต้องรู้สึกไม่สบายใจ รับไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ 편하게 받아요 แบบรับอย่างสบายใจนะ อย่างสบายๆนะ อย่างเงี้ยนะคะ คือคนเกาหลีเวลาพูดอะเราจะพูดกับคนอื่นนะ
ค่ะ
มันถึงแปลยากเพราะว่าคนไทยอะเราจะบอกเราจะบอกอีกฝ่ายว่าอุ๊ยเกรงใจ แต่คนเกาหลีจะไม่พูดประโยคนี้กับคนที่ให้นึกออกไหมคะ คือมันก็เลยมันจะแปลไม่เหมือนกัน คนเกาหลีจะพูดว่าแบบโอ๊ยไม่เป็นไรให้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแบบนะคะ 뭘 요 อะไรเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยเขาจะพูดแบบนี้นะคะ
อืมอืม
แต่คนให้จะเป็นคนพูดว่าไม่ต้องเกรงใจ อันนี้เป็นประโยคที่แปลยากเวลานักเรียนถามครูว่า จะบอกคนเกาหลีว่าเกรงใจพูดยังไง คือคนเกาหลีคำว่าเกรงใจจะพูดกับคนที่เราให้บอกอย่าเกรงใจนะแบบนี้นึกออกไหมคะ
อ่าโอเคโอเค
แต่คนที่รับจะไม่บอกคนที่ให้นะแบบอุ้ยเกรงใจไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นเนาะก็จำไว้หน่อยละกันแบบ ไม่เป็นแบบไม่เป็นไม่เป็นราคาที่ทำให้เราต้องเป็นภาระหรือรู้สึกไม่สบายใจอย่างเงี้ยคือมันไม่แพงนั่นแหละเนาะนะคะ
ค่ะ
แต่พอประโยคต่อมาเนี่ยแหละ가족 모임ใช่ไหมการนัดรวมตัวกันของครอบครัว
ค่ะ
단체
네,
환영
เนี่ย
단체 คือเป็น
ทันใช่
ไม่ไหมเป็นกรุ๊ปเป็นกลุ่มนะคะ 환영 ก็คือแบบ 환 영하 다 환영합니다 คือการยินดียินดีต้อนรับอะนะคะ
환영 합니 다.
อ่า
ปกติ환영합 니다 จะเห็นตามป้ายสนามบินอะใช่ไหมหรือแบบป้ายข้ามเมืองต่างๆ ก็จะเห็นบ้างเนาะ
그래서 보 통 하-
환 영 해요 환영합 니 다 เคยเห็นอยู่เนาะ
เคยเห็นเคย เคยเห็นป้ายข้ามเมืองฮันยองไฮโยซัมซัมติงสักอย่างหนึ่ง
เคยเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
이렇게 써요.
ฮันยองฮัมซิมิดา
เออ
한국에 오 신 것을 환영합니다.
สักอย่างหนึ่งนะ
이렇게 써 있어요.
เออยินดีที่แบบต้อนรับสู่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแต่ป้ายที่สนามบินน่ะนะคะ มีภาษาภาษาอังกฤษ Welcome to Korea อะไรอย่างเงี้ยภาษาเกาหลี
한
อืม
환 영합 니 다 เออ
국 에 오신 것을 환영 합니
ฮัน
한국 에
다.
ฮันยองฮัมนิดา
นี่เนาะแปลว่ายินยินดีต้อนรับนะคะ
โอเคค่ะ
ยินดีต้อนรับยินดีรับที่เป็นกลุ่มนะคะอ่ะก็น่าจะตอบ식당ได้อย่างเดียวเนาะค่ะ
ค่ะ
เนาะข้อเจ็ด
ต่อไปค่ะ พูรินพูพูรินซุ่มมันมัดขึ้นคางทาฮัมเกชิโกคาโย
켜가요.
เออแปลว่าสีเขียวป่าไม้อันนั้นแปลว่า
ป่าไม้สีเขียว
สีแล้วก็ใสเอ่อน้ำที่ใสน้ำที่สะอาดน้ำที่ใสสะอาด
นะคะ
แม่น้ำที่ใสสะอาดอ่า
ถูกต้อง
เออทาทั้งหมดนี้ทาฮัม
지키 다
ฮัมเก
지키다, 아우하
เขียวใส่
ชิก
다
ี ค่ะโอ้
ที่ด่าได้ไหม
อืม
지키다, 보호하다,
เดี๋ยวนะอันนี้หนูไม่ได้ค่ะ
기다,
อืมแปลว่าเหมือนเหมือนจับจ้องมองดูอ่ะเหมือน
ปกปกป้องดูแลนะคะ
อันนี้ไหมครู ปกป้องเหรออืม
คือการไปดูนั่งปกป้องดูแลอะไรสักอย่างอะนะนะคะทาฮัมกีได้ไหม
다,
ทั้งหมดนี้เหรอค่ะ
ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยทั้งสุขทั้งคังเนี่ยใช่ไหมคะ
함,
ค่ะ
ฮัมเกทุกด้วยกันใช่ไหมนะคะเราไป
함, 함 께
ค่ะ
ดูแลทั้งหมดด้วยการดูแลอะไรดูแลสุขสุขแปลว่าป่า푸른 색 คือสีเขียว
ถูกค่ะ สีเขียว
เราช่วยกันดูแลป่าสีเขียวและน้ำแม่น้ำอ่ะใช่ไหมแม่น้ำที่แบบสะอาดนะคะ
เขียวแล้วก็แม่ แม่ สะอาด
แม่น้ำที่สะอาดป่าสีเขียวน่าจะพูดถึงเรื่องอะไรคะเนี่ย
อืมเดี๋ยวนะชีกันเอ่อชีกันหนูขอตัดได้ไหมคะครู
การเอาออกไปเลยเนาะ시간 절약คือการประหยัดเวลา절약คือการแบบ
차 다,
ใช่
하다,
ประหยัดอะนะคะอันนี้น่าจะพูดถึงเรื่องนั่งแท็กซี่นั่ง지하철อะไร
ค่ะ
음,
เงี้ย시간 절약ส่วนมากน่าจะเป็นโฆษณา지하철 แหละนะจะเห็นบ่อย
ใช่ ค่ะแล้วก็หนูขอตัดข้อสี่เอ่ออัน
자, 이
ชอนแปลว่าความปลอดภัยใช่ไหมครู safety อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ไหมคะ
เนาะ ต้องเนาะ관리หมายถึงการจัดการการจัดการเรื่องความปลอดภัยน่าจะเป็นเรื่องแบบในอพาร์ตถือหรืออะไรสักอย่างน่าจะแบบระวังอย่าอย่าอย่าจุดไฟ
음, 공 사, 공사 장,
ใช่ค่ะ
เออหรือว่าเรื่องของการก่อสร้างอะไรเงี้ยนะน่าจะมีแบบโครง
เดี๋ยวนะ
공 사 장,
ซาจุงอะไรเงี้ย
음, 공 장,
นะคะ เอออะไรเงี้ยกำลังก่อสร้างอยู่
ซาลี
เหลือหนึ่งกับสาม
เดี๋ยวหนูแปลที่ที่หนูแปลเลยใช่ไหมไอซาลีนี้มันแปลว่าจุดหรือตำแหน่งหรือว่าที่ไหมครู
ชาลีที่นั่งนะคะชาลีคือที่นั่ง
아, 앉 는 데,
ค่ะ
นะยังโบคือการเสียสละการสละนะคะให้สละที่นั่งส่วนมากพวกนี้จะอยู่
양,
อืม
ในแบบบอสเจียชอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะพูดถึงเรื่องแบบยานพาหนะสาธารณะต่างๆนะคะแบบนะให้เราต้องสละที่นั่งให้คนแก่คนพิการเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะชาลียังโบจริงๆแล้วครูบอกแล้วเนาะ
หนูตอบข้อข้อหนึ่ง
ชิคิดาความหมายเหมือนโพโคฮาดา
คีดาโพสุภดาคือพกอ่าแล้วก็ชี
โพโฮ
ชายอนนี่แปลว่าธรรมชาติด้วยเหมือนดูธรรมชาติ
ต้องนะคะ ถูกต้อง푸른 숲มันคือคังพวกนี้เนาะคือชายอนโพ
강,
ค่ะ
โฮคือชิเคียวความหมายเหมือนกันเลยเนาะนะคะก็คือการปกป้องสิ่งแวดล้อมธรรมชาติอย่างเงี้ยใช่ไหมนะคะพวกนี้เนาะ
ถูก ค่ะ
ต่อมานะคะข้อแปด
โอเคค่ะข้อแปดนะคะโอฮูฮันชิกาจิคูเมฮามยอนคือนันคาชอดา 드, 가셔, 가셔다 드립니다. 충분히 많, 많은 때는 늦 아침 수 읽습니다.
ดูก่อนนะเป็นประกาศจากใครแฮงบกมาชื่อ
마 트,
행복 마트 อ่า
마 트,
นะแปลว่าต้องเกี่ยวกับหมาดนะอะไรสักอย่างเกี่ยวกับหมาดได้ใช่ไหมนะคะเขาบอกว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ เออตั้งแต่ไม่ใช่กาจีเออ
ตั้งแต่ถูกแล้วกาจีตั้งแต่
ตอน ตั้งแต่ใช่ค่ะตั้งแต่ตอนบ่ายบ่ายโมง
ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปใช่ไหมคะ
บ่ายโมงค่ะ ค่ะกุ๊กแม่ฮามยอนกุ๊ก
구매하 다
กูแม่ฮามยอนถ้าทำไมกูแม่ฮาดากูแม่ฮาดากูอิพาดา
ถ้า คุณแม่ คุณแม่การการซื้อ
ซื้อคูอิพาดาคูเมฮาดาคือซาดาถูกไหมคะการซื้อ
การขาย การซื้อการขายอ่ะ
การซื้ออย่างเดียวนะถ้าขายเรียกว่าพัน
ค่ะอันนี้การซื้อ
판매하다
พันหดะ
하다
พันเมหดะการซื้อขาย
จริงๆประกาศจากหมาด
คู่
ปาดไม่หมาดเออน่าจะเกี่ยวข้องไม่ซื้อก็ขายนั่นแหละเนาะแต่อันนี้น่าจะคุยกับลูกค้าเนาะก็เลยบอกว่าถ้าซื้อตั้งแต่บ่ายหนึ่งโมงเป็นต้นไปเนี่ยคือนายทาจอดาทริมิดา
ค่ะ คือการคาจคาจอดาอันนี้อืมคือนันเดี๋ยวนะ
가져다 주다
คือนาย
คือนันถ้าถ้าวันนั้นคือค่ะคาจอ
วัน คาจิดา
ค่ะอืม ออกไปเหมือนซื้อถ้าเกิดซื้อวันนั้นไปตั้งแต่ใช่ไหมวะ
คาจิดาแบบเอานำไปอะไรเงี้ย
นำไปใช่ไหมคะ
แต่ว่า มีแกมมาปกติเราเห็นพวก อาร์ อ ทริดาคือเป็นการที่เราพูดกับคนที่แบบคนที่เรายกย่องอ่ะอันนี้เป็นหมาดน่าจะคุยกับลูกค้าเนาะพูดกับซอนนิมใช่ไหมคะก็เลยจะช่วยเอาไปให้ภายในวันนั้นเลยนะถ้าคุณซื้อตั้งแต่บ่ายหนึ่งโมงเนี่ยจะเอาไปให้ในวันนั้นเลยอ่ะทำอะไรไม่รู้เนาะแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
ชูมุนอะไรคะ
ชูมุน
주문
อ่าออเดอร์ก็คือ
สั่งใช่ไหม
สั่ง
많을 때
ตอนที่สั่งเยอะเออแต่ตอนใช่ไหมตอนที่สั่งเยอะทำไมคะ
มานึนเต นึด
늦 다 저 지
นึดจอ ค่ะนึดจอฉิด
จอจิลซู
นึกอจินซูอิซึมนิดาอะไรทำสามารถทำได้นะก็เดี๋ยวนะ
นึก
아오지다
นึดแปลว่าล่าช้าสามารถที่จะ
ช้า ช้าได้อันนี้มันเป็นแกมมานึตาบวก อาร์ อ จีดา อาร์ อ จีดาเป็นการบอกการเปลี่ยนแปลงอะนะคะแต่นึตาเป็น
ค่ะ
adjective นึจอนึอจีดาเนี่ยมันใส่มันจะเป็น verb ไปแล้วนะเป็นการบอกการเปลี่ยนแปลงของ
ค่ะ
adjective นะคะสามารถทำให้ล่าช้าได้ถ้าสั่งเยอะสามารถทำให้ล่าช้าได้
ถ้าสั่งอ่า
โอเคไหมนะคะพวกอาร์
ค่ะ
อ จีดาจะใช้กับ adjective เท่านั้นนะคะนะเป็นการบอกการเปลี่ยนแปลงของ
อ๋อที่ได้
adjective อะนะคะในภาษาไทยจะเหมือนคำว่าแบบขึ้นลงอะที่แบบเย็บปอจีดาสวยขึ้น
예뻐 지 다
ตุงตุงแฮจีดาอ้วนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบ
อืมอืม
นาชินแฮจีดาผอมลงอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนภาษาไทย adjective ขึ้นลงอ่ะเป็นการบอกการเปลี่ยนแปลงของ adjective นะคะนึกนึกออกเนาะแบบโชวาจีดาดีขึ้นนะป้าจีดาแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเป็นการบอกการเปลี่ยนแปลงเนาะ
อืม
พวกนี้พอใส่แล้วมันจะกลายเป็น verb ไปเลยนะมันจะกลายเป็นกริยาสามารถใส่กับ grammar หลายๆอย่างได้นะนะคะที่มันใช้ได้กับเกแต่กริยาเช่นพวก grammar 고싶다 으릴 수 있다อะไรอย่างเงี้ย grammar พวกเนี้ย 고 싶 다
음, 예 뻐 지고 싶다.
มันจะใช้ได้กับแค่กริยาเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าอยากสวยในภาษาเกาหลีอ่ะไม่สามารถใช้예쁘고 싶다แบบนี้ไม่ได้นะคะ คนเกาหลีไม่พูดแบบนี้นะ มันต้องใช้ grammar ที่เปลี่ยน adjective ให้กลายเป็น verb ก่อน ก็เลยต้องใช้เป็น
예 뻐 지 고 싶 다.
예 뻐 지고 싶다
ตา
ถ้าแปลตรงตัวจะแปลว่าอยากสวยขึ้น
อยากสวยอยากสวยขึ้นอ่า
แต่ต้องใส่เพราะว่า 고 싶다 grammar นี้ใส่กับกริยา
โอชิตา
อยากใส่ได้แต่กับกริยานึกออกไหมคะ ถ้ามันเป็น adjective อยู่
ค่ะใส่ adjective ไม่ได้อืม
นะก็เลยต้องใส่ r o g d a เข้ามา โอเคเนาะ
อ่าโอเคค่ะ
เขาบอกว่าถ้าสั่งเยอะเนี่ย
รับทราบค่ะ
ตอนที่เราสั่งเยอะเนี่ย อาจจะล่าช้าได้ใช่ไหมคิดว่าน่าจะพูดถึงเรื่องอะไร เอาไปให้ด้วยไหม
หนูคิดว่าน่ะ
มีการเอาไป
หนูคิดว่าไม่ไม่อ่านอะไรเยอะหนูตอบว่าเพดาน
เพดานถูกไหม
배 달
มันอย่างอื่นเขาจะเอาไปให้ไหมไม่น่าจะเกี่ยวอย่างอื่นแล้วเนาะนะคะ
짜짜짜 짜짜.
ใช่เพราะว่าการใช้อะอะไรอย่างงี้อืมอืมอืมคิดว่า
นะตอบเพดานอันนี้
หนูคิดว่าเพดาน
การแบบ guideline การให้ข้อมูลอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกี่ยวกับการสั่ง Delivery อ่ะใช่ไหมก็คือถ้าคุณสั่งตั้งแต่
ค่ะ อ่า
บ่ายหลังบ่ายหนึ่งโมงไปวันนั้นได้เลยนะ แต่ถ้าไปสั่งแบบนู่นตอนตีสามก็ต้องรออีกวันหนึ่งเนี่ยนึกออกไหมคะนะเขาบอกว่าถ้าสั่งนะโอเคเนาะของก็จะมาตอนเที่ยงก็ได้เนาะแล้วก็ถ้าสั่งเยอะก็อาจจะต้องรอ
ครู เคียว เคียวควันแปลว่าการแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะครูเคียวควัน
교환 ถูกต้อง 교환 방법
วิธีการแลกเปลี่ยน
방법 ที่เปลี่ยนไม่ได้บอกวิธีเลยนะ
นะคะ
ถ้าเป็น 방법 ต้องหนึ่งสองสามสี่
อ่า
음.
อะไรเงี้ยต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องมียองซูจึงนะ
ค่ะ
คุณต้องมีใบเสร็จนะ ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
음,선생 님 뭐 칠 일 이 내에 오세 요.
เออประมาณนี้ เออ หรือว่าภายในเจ็ดวัน 칠 일 이내อะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรเงี้ยภายในเจ็ดวันถึงจะเปลี่ยนของได้นะ อะไรอย่างงี้เนาะต่อมาดูสิ 사 용 설 명 กับ
사 용 설명.
이용순서
보통 막 제품 사용 설명, 상품 사용 설 명 이 렇게 쓰거든요.
ได้ไหม 사 용 คืออะไรคะ 사용 이 용
ใช้ค่ะการใช้
การ 설명 แปลว่า
설명, 설명 하다.
การอธิบาย
เนาะอันอันนี้หนูไม่รู้เดี๋ยวต้องมา
การอธิบาย
อธิบายใช่ไหม
설명하다 คืออธิบาย 설명 เป็นคำนามของเขาการอธิบาย
ค่ะ
อธิบายการใช้ก็ต้องเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ต้องเสียบปลั๊กนะ
ซัมยอง
ต้องต้องกดปุ่ม
อ่า
power นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการใช้หนึ่งสองสามสี่ใช้ยังไง 이 용 순 서
이 용 순 서,
พอกันอะนะคะ
순 서.
ซุนซอซุนซอแปลว่าเหมือนขั้นตอนลำดับไหมครู
ลำดับถูกไหม
นี่ยง
นะคะ ก็พอกันอะข้อหนึ่งกับข้อสาม
เหมือนเหมือนขั้นตอนการใช้
พอกัน
อืม
นะคะ แต่ซุนซอจะเป็นลำดับนะ จะต้องแบบไล่จริง ๆ ว่าหนึ่งต้องทำอะไรก่อน
หนึ่งสองสามสี่อ่า
สองต้องทำอะไรก่อนอย่างเงี้ยนะคะอืม
보통 요리 법, 요리 법에 많이 나와요.
เออหรือว่าใช้กับพวกวิธีการทำอาหารอะไรเงี้ยนะ อันนี้คุณจะใส่ตอนไหนหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ย แต่ถ้า설명มันจะอธิบายว่าต้องทำแบบนี้นะ แล้วจะเป็นแบบนี้อะไรประมาณนั้นอะพอๆกันอะหนึ่งกับสามอะนะคะ ถ้าหนึ่งถูกสามก็น่าจะใกล้ๆกับถูกด้วยเนาะแต่ข้อนี้ก็เลยตัดทั้งคู่
ค่ะ
เนาะนะคะตอบเพดานอันนี้
ค่ะ
นะคะ